สุขสันต์
จากเรื่องราวเกษตรกรรม มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นด้านอุตสาหกรรมบ้างนะครับ นักรบช่างใหญ่ที่บ้านราชธานีอโศกคุณตาเสน่ห์ ที่กินเจมานานแสนนานจากการออกกำลังกายเป็นประจำจนมีร่างกายที่แข็งแรงแซงหน้าวัยรุ่นบางคนจนต้องยกนิ้วให้ ตามมาชมเรื่องราวของคุณเสน่ห์ได้เลยครับ
เท่านั้นพอ อันความสุข คือนิยามของความโศก เป็นสัจจะ ประจำโลกนี่แหละหนอ
เราก็มาพบกับ คุณลุงชื่ออะไรครับผม
ชื่อ พ่อครูตั้งให้สุขีครับ ชื่อเสน่ห์ขาวสังนี่พ่อครูก็บอกว่าอะไรยิ่งให้ยิ่งได้นะ
อ่า คุณ
ครับ
ให้นั้นไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนเกิดประโยชน์สูงประหยัดสุขประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอะไรพวกนี้
ครับ
ก็นึกได้สอนทำใดสอนเดินสายไฟรถไถดีกว่า
ครับ
อันนี้ มันยิ่งให้เราก็ยิ่งได้
ครับ
ใช่เลยว่างั้น
ไม่ได้คิดค่าเรียนใช่ไหมครับผม
ไม่ได้คิดเลยฟรีหมดอุปกรณ์การสอนอะไรอยู่กับผมหมดเลยครับ
ครับ
ปีนึงหมดหลายหมื่นครับผมจึงเป็นช่างใดที่มีรวย ญาติแอนตี้มากฮะที่ตอนไปเก็บขยะเนี่ย
เก็บขยะด้วย
ครับขยะฮะ ไปเก็บขยะเริ่มจากโรงเรียนประถมก่อน
ครับ แล้วใจเราเป็นยังไงใจเราทุกข์ไหมทุกข์ไหมตอนนั้น
ขอ
ที่โดนญาติว่าบ้าไปแล้ว
อ๋อ ผมก็ เข้าใจเขาว่าเขาก็ห่วงว่ากลัวผมจะอดอยาก
ครับ
กลัวไม่มีจะกินกลัวไม่มีเงินให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห่วง แต่ผมก็แบ่งเวลาเอา
ได้อธิบายให้เขาความรู้ที่เราได้ศึกษามา
ก็ผมไม่อธิบายแล้วครับคือผมเอาไว้ให้เขาพิสูจน์กันออกมาดีกว่าทั้งกลุ่ม ญาติพี่น้องกับสังคม
แต่ทุกวันนี้ที่มาทำงานตรงนี้ก็คือไม่ได้รับค่าจ้างเลยสักบาทก็
สักบาทไอ้ไปรับค่าจ้างสักบาทเนี่ยนะอันนี้เป็นงานที่เราควรจะ ทำงาน0 บาทเนี่ยต้องให้หนักกว่าคนที่ได้เงินครับ ถึงจะเป็นนักเสียสละจริงๆได้
อ๋อ
ต่อไปมาเชิญชมวิธีการท่าออกกำลังกายโยคะ
ผมจะยังไง
รักษาสุขภาพของคุณพ่อเสน่ห์นะครับ
ครั้งแรกเลยนะครับต้องอย่างนี้เลยนี่
คุณเอี่ยมทำตามได้นะครับ อันนี้เรียกท่าอะไรครับผม
โทษ อันนี้ก็ถ้า ขากบครับ
แก้โรคอะไรครับผม
หักขากบ ก็ หัวเข่าครับ
แก้หัวเข่านะครับ
เกี่ยว กับเส้นสายหัวเข่าแล้วก็พอเสร็จงี้ปั๊บแล้วก็นี่ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ พอเสร็จแล้วว่าพอมันนั่นได้ปั๊บเราก็ เลย
โอ้ต้องให้ขาพับอย่างนั้นเลยนะครับ
ลงอย่างนี้เลยครับ หักขากบเลย
ท่าขากบนะครับหักขากบโอ้โห
เนี่ย นี่
คุณพ่อนี่ท่านี้คล้ายๆผีเสื้อขยับปีกนะฮะ
ถ้า อันนี้ใช่เรียกขยับปีกหรือ
อ๋อ
เรียกแบบโกโก้ก็ท่าจูบตีนเราไง
จูบตีนนะครับ
ท่าจูบตีนเพราะว่าตีนเขาเนี่ยโอ้โหเขาทำงานหนักมาก
ครับ
สักวันหนึ่งเราก็ต้อง
หัดแรกๆนี้คุณพ่อถึงกี่ปีถึงจะถึงเท้าฮะ
โอ้โหครับเป็นปีๆเลยครับกว่าจะได้ หัวเข่า
หัวเข่าอันตอนนี้ท่านี้เน้นหัวเข่านะครับ
ไม่เป็นไรเลย ครับ
อ๋
ดื่มเยี่ยวทุกวันเยี่ยวจะไม่ขาดเลย
อ ครับผม
เยี่ยว เนี่ยแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ อย่างนี้ นี่
อันนี้ลุก
ขึ้น แล้วก็
อันนี้ไม่เวียนหัวเลยเหรอครับลุกขนาดนี้
ไม่นี่
โอ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ทีนี้เราก็ลงมางี้เลย
้ ปกติคนปกติหน้ามืดนะครับลุก
ทีนี้ อันได้ฉาก
โอ้ไขข้อดีมากเลยนะครับดู
เนี่ยอันได้ฉากอย่างนี้
70 กว่าแล้วไขข้อยังดีมาก
ตาก็มองอันได้ฉาก นานเท่าที่จะนานได้
นิ่งมากเลยครับนิ่งมากเลยฮะ
แล้วก็ปื๊ดขึ้นมา แล้วก็ที่วิธีการให้มันไม่ให้มันเสียสูตรแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เดินเนี่ย
ครับ
ปุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อยืดแล้วยืดแขนด้วย
เนี่ยไม่ให้มันเสียสูตรเนี่ย
พยายามให้ตรงที่สุดใช่ไหมฮะ
ไอ้ ครับเนี่ย แล้วก็ นี่เขาเรียกว่า
เอ๊ะผมดูเหมือนท่าผีดิบหนังจีนเลยนะครับ
ทุน นี่แหละ
คล้ายๆเสียทีเราไม่กระโดด
แล้วก็สุดท้าย
สุดท้ายนะครับพอท่าจบ
คือ เราก็สมมติเป็นมวยเลย
นี่คือ โอ้เหมือนมวยเลยนะครับพ่อครับ
ยับยับ
เอ๊ะ
ยับยับยับ
เคยต่อยมวยไหมครับ
ชก ไม่เคยครับยับยับยับชก
footwork ที่ผมว่าได้เนี่ยฟุตผมว่าระวัง
ปักอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย
footwork ผมว่าโอเคเลยนะครับผม
อย่างเงี้ย เราก็หลอกล่ออะไรคู่ต่อสู้เราก็ สมมติจริงไง
อ๋อ
ของจริง ยับยับแล้วชก ชกก็ต้องหมัด ออกให้เต็มที่อย่างเงี้ย
เหมือนคุณไม้ล่มเขากระสอบทรายทุกวันเลย
นี่แล้วก็
Ten Fight Ten กับพ่อไม้ลมคนเดียว
ทีนี้ก็พอแล้ว นี่ก็ อีตอนที่ไปชนะเอาชนะใจเด็กที่อนุบาล179วังเย็นนะ
ครับ
ผมก็ มาละโวยมาละวาลูกหลานก็มาขยะก็มี ลุงเก็บคนเดียวมันเปลี่ยวชีวีลุงเก็บคนเดียวมันเปลี่ยวชีวีเมื่อไรจะมีคนช่วยลุงเอ้ยเอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายลุงเหนื่อยจังเลยเท่านี้ พึบเด็กมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อครับ
นี่ก็เอาชนะใจเด็กเพลงเนี้ย
จากโลกนี่แหละหนอ จะหาสุข หาเท่าไรหาไม่พอ จะยังยอหยุดยากก็ยากเย็น